คุณสอนฟังผมก่อนนะครับทุกคนกำลังเข้าใจผิด
เลิกแก้ตัวสักทีเถอะ พูดอะไรก็ฟังไม่ขึ้นอยู่ดี
แล้วแม่ตัวต้นเรื่องอยู่ไหน ทำไมไม่อยู่ด้วยกันตรงนี้ เดี๋ยวแม่จะไปหานะว่าเขาอยู่ไหน
ฉันขอโทษค่ะ ฉันกลัวก็เลยไม่กล้าเข้ามา แต่พอคิดอีกทีแล้วฉันควรจะพูดตรงๆให้คุณณภัทรเข้าใจว่า อย่าคุกคามฉันแบบนี้อีก
แกต่างหากที่ให้ท้าฉันยั่วฉัน พูดว่าจะให้รางวัล แล้วก็นัดให้ฉันมาหาที่ห้องเอง
เป็นผู้ชาย อย่าใส่ร้ายให้ผู้หญิงเป็นแพ้รับบาปแทนสิคะ ขณะฉันพยายามเลี่ยงไม่อยากมีปัญหากับคุณสอนอะ แต่คุณก็ยังไม่ยอมหยุด หรือคุณจะเอาภาพจากกล้องวงจรปิดกับบิลค่ากาแฟมาเป็นหลักฐานล่ะคะ
ตัวแสบ ใจ
แก้ตัวไม่ได้แล้วทำร้ายผู้หญิงเหรอ
เกิดเรื่องแบบนี้ คุณสอนจะจัดการยังไงคะ
ขอโทษครูเอเขาซะ แล้วบอกเขาว่าจะไม่ทำกับเขาแบบนี้อีก เดี๋ยวนี้
ผมขอโทษ ผมจะไม่ทำกับคุณแบบนี้ คุณสอนครับคุณสอน ฟังผมก่อนสิครับคุณสอนครับนี่คุณสอนครับ
อยากเปลี่ยนรสชาติก็ไปซื้อกินที่อื่น ไม่ใช่มาทำในบ้านของฉัน
ผมโดนหลอกจริงๆนะครับ
ไม่ต้องมาแก้ตัว ฉันไม่สนว่ามันจะหลอกเธอหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้วเธอก็มันมักง่าย มักมาก แล้วก็โง่มากที่ทำแบบนี้
ผมสัญญานะครับ ว่าจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก และผมจะแก้ตัวด้วยการช่วยคุณ โดยการทำให้นางนั่น มันออกไปจากบ้านนี้ให้เร็วที่สุด
ฉันต้องฝืนใจตัวเองทำชีวิตเธอให้พัง ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ